มาเหมาะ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  มาหมุนขาหมุนขาเร็ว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  มาหมุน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 ขาเร็วเหมาะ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 เร็ว มาเหมาะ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  มา เหมาะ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 เออเหมาะเหมาะขาเหมาะขา เออโอ้ย เหมาะขาเหมาะขา ด่าหน่อยจีนอน เออ ใบบุญมักหมุนตักแม่ ฝากพี่น้องติดตามใบบุญในเด้อจ้า ติดตามรับชมคลิปใบบุญแน่ ใบบุญเป็นงัวแสนรู้ นอนหมุนตักแม่ ใบบุญเป็นลูกคน ใบบุญบ่มีแม่งัว เกิดมาก็อยู่กับแม่คนเลย แม่งัวบ่เอาอีหล่า แม่คนเอาเองเนาะ ดับปุ๋ยกลนขอกขอก ขัดขอบ ปะพอแล้วปะ อืมพอแล้วปะ อ่ะลุกขึ้นปะลุกขึ้นอึบ ลุกเร็ว มันจะท้องอืดปะ ปะลุกอึบ ไปเอาไม่ลุก ไปลุกอึบ อ่า นอนเองได้วันนี้เด้อ อยู่หันเด้อ อึบแม่ไปก่อนเด้อ เนี่ยยังอยากหมุนแม่อยู่ อ้ายขาแม่บ่อยู่แล้ว เอานอนกีดินเลยบานบ่มีหมอนแม่ เอามีขาแม่เป็นหมอนเลย เออ นอนนอนแม่เกาให้อ่ะนอน นอน เออมันมีหมอนแล้ว อะสบาย มากให้เกา ไปที่ท้องอืดไปลูก แม่ไปแล้วนะ แม่ลูกออกแล้วนั่นเฉย นั่นตายหรอบ่นี่ฮะ นั่นตายหรอบ่คือนอนท้องอืดหัว อันบ่อันตายตัวนี่ อันบ่อันเป็นหยังตัวจานมันเป็นงัวหูตัวจาน เอ้ย ไอ้บุญเอ้ย จ้าฝากติดตามด้วยนะคะ